โอ้โห นี่ครับใส่ปลาอ้วนนะครับผมตัวนี้ นี่ครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาหายิงปลาแล้วผม มากับ ฝนแล้วผม หายิงปลา ตอนฝนตกครับ <laughs> ตอนมาไม่ตกครับผมมาถึง ตกอีกแล้วครับผม วันนี้มาอ่างเก็บน้ำแม่เปิลครับผมน้ำขึ้นแล้วครับ ไม่ไหวครับผม ฝนตกครับ เมื่อวานฝนไม่ตกครับผม วันนี้ฝนตกเฉยครับ มาเมื่อไหร่ฝนตกครับผม โอ้โหเซ็งแล้ว โอ้โหเนี่ยครับ ตกรัวๆแล้วผม เดี๋ยวรอดูครับผมว่าจะได้เจอปลาไหมครับผม ฝนตกวันนี้ไม่รู้จะได้เจอไหมปลาเดี๋ยวรอดูครับผม ไม่ไหวครับผม ลมก็กางไม่อยู่แล้วครับ ลมก็เล็กด้วยครับผมสงสัยต้องไปซื้อใหญ่ๆน้อยนะครับ เล็กเกินครับผม เปียกหมดแล้วครับ เดี๋ยวหลบฝนก่อนดีกว่าครับผม เดี๋ยวหลบนี่ครับ ยังพอมีให้หลบอยู่ครับผม ยิงปลาเมื่อไหร่ฝนตกทุกทีเลยครับผม เฮ้ยเซ็งเลยครับ เดี๋ยวหลบฝนก่อนครับผม ไม่หลบก็ไม่ได้แล้วครับ ตกมาสลัวเลยครับผม นู่นครับฟ้าก็ร้องแล้วครับ ขอหลบฝนก่อนครับผม ไม่ไหวครับ โอ้ เดี๋ยว หลบฝนก่อนครับผม เดี๋ยวฝนเบาแล้วเดี๋ยวค่อยไปหายิงครับ ไม่ไหวครับผม ฝนก็เบาแล้วครับผม แต่ฝนก็ยังอ่อยอยู่ครับ นี่ครับ นั่งอยู่นี่ครับผม นั่งกินขนมครับผม นั่งรอปลาครับไม่รู้จะได้เจอไหมผมปลา หมายสวยครับผม แต่ไม่รู้จะได้เจอปลาไหมครับ เดี๋ยวรอดูครับผม เผื่อเจอชะโดสักตัวครับผม เผื่อจะฟุกเจอครับ ไม่รู้จะได้เจอปลาไหมผมเดี๋ยวรอดูครับผม ไม่เจอปลาครับ ย้ายที่ครับผม เดี๋ยวเดินไปนู่นครับผมตอนนั้นก็มีร่องน้ำครับ เดิน ตามเหล็กไอ้นี้ไปเลยครับผม น่าจะเดินไปได้นะครับ โอ้โหมีแต่หญ้าครับผม น้ำเข้ามาถึงแล้วครับ แต่ยิงไม่ได้ครับผมมีแต่หญ้าครับ โอ้ถ้ามีห้างนี่แจ่มเลยครับผมตรงนี้ ตรงนั้นนะผมปลาน่าจะเข้าดีครับ เดี๋ยวเดินอ้อมครับผม เดี๋ยวมายิงด้านนี้ครับ พี่ชายเจอปลาผม ไม่รู้ไปได้ไหมครับ ต้องถอดรองเท้าแล้วครับผม โอ้ย ขี้โคลนเท่านั้นครับ ไม่รู้จะไปได้ไหมครับ นี่แหละผมหาปลา ต้องล้างบากครับ ไม่ล้างบากไม่ได้ปลาครับผม ข้างบนไม่รู้มีทางไปไหมครับ อืม เดี๋ยวเจอกัน ที่ยิงแล้วผม ขอไปของครับ โดนไหม ไม่รู้โดนเปล่า อุ้ยไม่โดน ไม่โดนไม่โดน ดอกแรกครับผมยิงไม่โดนเฉยครับ ใช่ โดนละ โดนแล้วครับผม ยังไม่น่ารีบดึงเลย เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนครับผมรอเพื่อนครับ เดี๋ยวขึ้นกระบอกสายใหม่ครับผม อุ้ยข้ามหัว ไม่โดนไม่โดน มันจะโดนนะเนี่ย แต่สายไม่วิ่งเลย ยิงตัวโดนอีกตัวเฉยเลยครับ นี่ครับ ปลายังอ้วนเลยครับผม เดี๋ยวเก็บปลาผม นี่ครับสายปลา ประมาณนี้เลยครับผม หกขีดน่าจะได้ครับผม เดี๋ยวรอต่อครับผม เจอปลาแล้วครับผมปลานิลครับ ไม่โดนครับ ยังงงอยู่เลยครับผม โดนครับ มันจะโดนนะครับเนี่ย ไม่รู้โดนหรือเปล่าครับอ๋อโดนครับผม ดอกสองไม่พลาดครับ เต็มๆครับผม ดอกแรกเผื่อเยอะไปหน่อยครับผม อืม ติดแล้วครับผม ติดเฉยเลยครับ นี่ครับ ซ้ายประมาณนี้ครับผม ดอกแรกยิงไม่โดนเฉยครับมันงงครับผม นึกว่าอะไรครับ นักที่สองเรียบร้อยแล้วผม ดอกแรกเผื่อเยอะไปหน่อยครับผม ตกเฉยครับดอกสองเผื่อไม่เยอะครับเต็มเต็มครับผม ตัวที่สามครับพี่ชายยิงได้ตัวหนึ่งครับผม ได้สี่ตัวแล้วครับ เดี๋ยวเก็บปลาผม รอต่อครับ ปลาเหมือนจะไม่เข้าแล้วครับผม ตัวนี้ที่ยิงได้ก็ กว่าจะเจอก็นั่งเป็นชั่วโมงครับ ปลาก็ไม่เจอแล้วผม ยิงไปบ่อยเกินครับผมปลามันกลัวแล้วครับ ตอนนี้ก็สี่โมงแล้วครับผม จะนั่งรอดูตรงนี้แล้วผมไม่ย้ายแล้วครับ ย้ายก็ไม่น่าทันนะครับผม เดี๋ยวนั่งรอครับเผื่อปลามันจะล่องเข้าครับผม วันนี้ก็หมานอยู่นะครับ ยิงไปเจ็ดแปดทีครับผม ได้มาสามตัวครับ ยิงปลาไม่ค่อยจะโดนครับผม ที่ยิงไม่โดนนี่ใหญ่ๆทั้งนั้นครับผมไซส์เกือบโลครับ ตัวนี้ปลาอ้วนครับผม ตัวเล็กยังอ้วนเลยครับ เดี๋ยวรอดูครับผมเผื่อจะ เข้าไหมครับ ใกล้แล้ว โดนครับ ตัวไม่ใหญ่ครับผม นู่นครับ อยู่อย่างลึกเลยครับผมตัวนี้ น้ำใสด้วยครับผม ต้องเผื่อเยอะแล้ว เผื่อเป็นคืบครับผม เห็นอีกทีก็มองหน้านะครับ โอ้โห จะหลุดแล้วครับ เผื่อเยอะเกินครับผม อ้วนเลยครับผมตัวนี้ โอ้โห โอเคครับผม โอ้โห นี่ครับใส่ปลาครับอ้วนนะครับผมตัวนี้ นี่ครับ ก็ไม่โดนแล้วผมเผื่อเยอะเกินครับ ไม่ใช่แล้วผมน้ำใสครับ นี่ครับ รูออกครับผมนิดเดียวครับ ลูกดอกเล็กครับผม ลูกดอก สามจุดเจ็ด มิลครับผม ไม่ถึงสี่มิลครับ มุงน้ำดีครับผม ดูจากในคลิปก็น่าจะรู้ครับ นี่ครับอ้วนนะครับผม โคตรอ้วนครับ เดี๋ยวรอดูอีกครับผม เผื่อจะมาครับ ช่วงเย็นน่าจะเข้าดีครับผม ผมว่าย้ายดีกว่าครับผม ไม่เจอปลาแล้วครับ นั่งรอไม่ไหวแล้วครับ ย้ายที่ดีกว่าผมเผื่อได้เจอครับ มันจะไม่มีลุ้นแล้วผมตัวนี้ ยิงจงไปปลากลัวแล้วครับผม เดี๋ยวย้ายดีกว่าผม ยังไม่รู้ว่าจะย้ายไปไหนแล้วผม ไปผมย้ายที่ครับ ห้าโมงแล้วผม ไปครับผมย้ายครับ เหนื่อยแล้วผม ปีนเข้ามาครับ หลังตรงไม้นี้มีเตนครับผม ต้องค่อยๆปีนมาครับ เดี๋ยวรอดูครับผม ว่าจะได้เจอปลาไหมผม เหนื่อยเลยครับ ปีนยากมากครับผมฝนตกมันลื่นครับ ตัวนี้ไม่รู้จะได้เจอปลาไหมผม น้ำขึ้นเยอะเกินปลามันก็ไม่ใช่ลอยครับผม มันชอบไปแต่ที่น้ำไม่ลึกครับ เดี๋ยวตัวนี้ต้องดูอีกทีครับผมว่าจะได้เจอไหมผม น้ำขึ้นเยอะมากเลยครับผม เต็มบ่อแล้ว เดี๋ยวรอดูครับผม เผื่อลงมาสักตัวครับ